เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับแบบบาทนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็ได้ skin ใหม่มาอย่างรวดเร็วนะครับนั่นก็คือไซตามะแรสนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่ามันต้องเท่แน่ๆนะครับเพราะว่าตัวนี้นี่มันเท่อยู่แล้วนะครับ นี่ มือแดงเท้าแดง มีผ้าคลุมสีขาว ชุดสีเหลืองอย่างกับบรูซลี มาวันนี้มาเล่นโหมดสิบ สิบนะครับบอกเลยว่า One Punch Man เนี่ยต้องในโหมดสิบ สิบเท่านั้นนะครับสำหรับราสนะครับต่อยหัวแตกหมดเลยนะครับผม หนึ่งหมัดไปหนึ่งทีใส่ลมไปครับโอ้โหอย่างที่ประเดิม skin ใหม่อย่างที่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ ในโหมดสิบ สิบเนี่ยต้องบอกนะครับว่าใครพลาดจังหวะเดียวคือตายเลยนะเพราะว่ามันเป็นโหมดที่ skill โคตรแรงเวอร์นะครับผม เนี่ยเอานั่นไงเทลนั่นไงผมบอกแล้ว พลาดจังหวะเดียวเองตายแน่นอน <laughs> เพราะว่าโหมดนี้มันแรงมากนะครับผมสำหรับพวกตัวเวทนะ เราเลเวลสี่แล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มออกล่านะครับ นาคอสเข้า ulti โอ้โหใส่ลม ยกไปหนึ่งทีวันพันช์แมนหนึ่งศพมาแล้วครับผมจากไซตามะ มาไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว cooldown ulti เร็วมากนะสังเกตดีๆนะครับ ผมจะเริ่มล่าแล้วนะครับผม ดักเลยครับนี่มุละเอ๊ะอลิสตัวโกงในโหมดสิบ สิบโดนไปหนึ่งหมัดครับผมสองศพแล้วตอนนี้ <laughs> cooldown ulti อีกอีกห้าวิอีกห้าวิ เอ๊ะมุลาด ไปไหน ตก <laughs> เราดักเราดักเล่นมวยในโหมดนี้ต้องดักนะครับผม ulti เรามี ulti เรามีเตียวเซียน skin เวฟได้ข่าวว่าแพง ไปอีกหนึ่งหมัด <laughs> นี่ไงเขาเรียกว่า One Punch Man ของจริงนี่ครับ ต่อยหัวแตกหมด นี่เราพิ้วโอ้โห โดนไฟลุกครับตอนนี้ไฟลวกไฟลวก ล็อกซี่ในโหมดนี้นี่ก็โคตรเก่งเลยนะครับ late game เนี่ยโดนไฟเนี่ยแป๊บเดียวตายเลยนะครับผม ถือว่าเป็นโหมดห้ามพลาดนะสำหรับคนที่เล่นราสนะครับโหมดนี้นี่เล่นมันมากฆ่าเละเทะหมดนะครับ เฮ้เทวนาเทวนา ผมดักหน่อย ไม่มีเดินมาว่ะ ไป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 ผมผมผมต้องเล่นกับผมต้องเล่นกับย่านะครับผม เพราะว่าถ้าเข้าตรงๆเขารู้เอ้ยเขารู้ว่ะ ต่อยไปหนึ่งหมัดเอาดีไอริสเลือดน้อยๆอย่างนี้ ไป หนึ่งศพ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมก็จะดักต่อไปเรื่อยๆนะครับ คือตอนนี้เนี่ยในโหมดสิบ สิบเนี่ยคนมันก็เล่นเลเวลสิบกันเยอะนะครับผมตัวละครเลเวลสิบเนี่ยถือว่าเล่นเล่นยากนะครับถ้าเล่นสิบหมดเนี่ยเพราะว่ามันเก่งนะ พี่กิจแท้จัดแบบนี้ ของแท้ไหมล่ะครับน้องโอ้โหหก kill แล้วเอาเลย นี่มันนักฆ่านี่หว่า ดักอย่างเดียวนะครับไซตามะตัวนี้ตัดเลือดมาแล้ว เอ๊ะอลิสไม่ได้ครับโดนอลิสทีเดียวตายเลยนะ ผมบอกเลยอลิสโหมดนี้โคตรเก่งนะครับ อืม ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจับเรานะครับ เมื่อกี้อลิสเตอร์ ผมว่าเดี๋ยวผมไปนี่ดีกว่าวะ มัน ulti เปิด map ครับ เดี๋ยวผมนี่ดีกว่าเนียนเนียนเข้าด้านหลังจากตรงนี้ไซตามะวันพันช์แมน มามามาเราขอเนียนเนียนเงียบเงียบกิ๊บกิ๊บ ขอกิ๊บกิ๊บ มามามาจังหวะเอ๊ะมาแล้วมาแล้ว ulti ผ่าออกมาต่อยไปหนึ่งทีโอ้ไม่ตาย โอ้โหมันจับเราเฉย โอ้โห โดนไฟลวก เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมต้องเล่นตั้งใจแล้วนะ เพราะว่า คือร้านเนี่ยมันก็ต่อยแรงจริงนั่นแหละนะครับผมเฮ้ยมุลาด อืม ต่อย ต่อยตัวแตกไปครับ คือ เราเราเราก็เล่นพลาดไม่ได้นะครับถ้าเราเล่นพลาดเราก็ตายนะครับผม มีเดินมาไหมมีเดินมาไหม เตียวเซียนเหยียบวาด ปลาหมึกอยู่กลาง เอาเตียวเซียนได้เปล่า เอาปลาหมึกก็ได้ ไปไหนปลาหมึก โอ้ปลาหมึกตายว่ะ ด้านบนเยอะมากครับโอ้โหเตียวเซียน skill ทีเดียวครึ่งหลอดบ้าไปแล้ว อยู่โคตรยากเลยครับชีวิต เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราบวก ผมว่าเดี๋ยวผมไปดักตรงนี้ดีกว่านะครับ อืม ไม่มีใครเดินมาในป่าเลยนะฝั่งตรงข้ามโอ้โหเปิด map อีก ดักครับดัก ดักในหญ้านี่แหละผมบอกเลยว่าของชอบ เดี๋ยวมันต้องมากันป้อมเพื่อน ลูเมียอเลสเอาจับเอง เมื่อกี้จับเราใช่ไหม <laughs> อเลสเตอร์ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปช่วย ด้านบนได้เนี่ยด้านบนได้นะ ลูเมียตัวโกงอีกหนึ่งตัวใช่ไหม เอาให้สุดล็อกซี่ตัวโกงเหมือนกัน ไปไหนมันพันแฟนครับผม คือเล่นหมดสิบสิบเนี่ยยังไงก็เจอนะครับลูเมียล็อกซี่เจอหมดไอริอีกหนึ่งตัวมา มาเปล่าปลาหมึก ปลาหมึก สู้เปล่าเราต่อยรัวๆเดี๋ยวเดี๋ยวเพต้าเพต้า ปล่อย อืม เมื่อกี้นี่เพต้าตีเรานี่ก็โคตรแรงเหมือนกันนะครับ มูลาด โอ้โหไม่มีพลังงานอันตีว่ะ ถือว่าเป็น skin ตัวหนึ่งที่เท่มากๆนะสำหรับไซตามะตัวนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ก็ไปทำภารกิจนะครับผมเดี๋ยวก็ได้นะครับ มันจะดูดเราวะวงอลิส โดนไฟลวกอยู่ตอนนี้ผมโดนไฟลวกอยู่นะ อืม ไม่ได้ไม่ได้โอ้ไฟลวกอย่าเอาไฟมาดิ เอ็งเอาไฟมาทำไมอ่ะโอ้นกไฟลวกอะไรกูอีกโอ้ ไม่ได้ต้องออกจากออกจากนกก่อนครับ เพต้าตัวนี้ล็อกซี่เลือด low เพต้ารับกำแทนอืมสองศพไป โอเค เฮ้ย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  เฮ้ยอเลสเตอร์อยู่ด้านบน มามาดิครับอเลสเตอร์ flicker ไปตรงนู้นเราตามไปถึงที่ครับผม <laughs> เมื่อกี้มันมีอลิสนะผมไม่ค่อยอยากสู้กับอลิสว่ะพูดตรงๆเลยครับอลิสแม่งโคตรโคตรแรงเลยนะครับ skill มันแรงเวอร์นะ คือผมโดน skill นิดเดียวผมก็ตายแล้วนะครับ นั่นไง ดูฮายาดิ ฮายาเลือดเต็มตายเลยโอ้โหโดนดูด ขอ buff ตัวนี้ ถ้าได้ buff ตัวนี้ผมจะเทพเป็น god ได้ buff มาครับผม buff อันนี้เนี่ยก็คือใครที่โจมตีเป็นเวทนะครับจะตีเราเท่ากับศูนย์นะครับผม เราจะเสียเลือดเท่าเฉพาะกายภาพเท่านั้นนะครับถ้ามี buff นี้นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไปฆ่ามันโดยที่ผมไม่ต้องกลัวอะไรเลยไอ้พวกตีเป็นเวทเนี่ย ไอ้พวกตีเป็นเวทเนี่ยอืม มาดิครับ ผมจะบุกไปในบ้านมัน เดี๋ยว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 ตรงกลางล็อกซี่ก็มาดีตีเป็นเวทเหรอ ล็อกซี่ตีเป็นเวทใช่ไหมไม่กลัว มาเลยครับเตียวเซียนอเลสเตอร์ก็มาให้หมด เราต่อยต่อย ต่อยอื้อหือมั่วหมดแล้วเดี๋ยวเกือบตายเกือบตาย quad kill จากไซตามะ เห็นไหมเราไม่เสียเลือดนะครับแม้แม้ว่าเราโดนไฟลวกก็ตามนะครับผม เพราะว่ามันตีเป็นเวทไง อย่างนี้ผมไม่กลัวผมบอกเลยไอริตีเป็นกายภาพ เพต้าไม่กลัวต่อยคู่หนึ่งศพเอาสองศพออกมาอย่างเท่ๆโอ้โหป้อมยิงเกือบตายแล้วเราก็ว้าวกลับแบบหล่อเท่ครับผม <laughs> ผมว่า buff น่าจะหมดแล้วนะ กลับมาที buff หมดแล้วนะครับผม อดบูแล้วนะครับ มาลุยต่อเพื่อน ปลาหมึก One Punch Man ของจริง One Punch Man ของจริง เอาดิ โอ้โหเทลแม่งยิงโคตรแรงเลยครับ โดน shutdown อ่ะผม เทลแรงมาก หกพัน เลย โอเคตอนนี้นี่ผมต้อง ผมว่าผมก็ ไม่อาจจะไม่ได้โหดเหมือนเหมือนเหมือนเดิมแล้วนะตอนนี้นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามตัว late game เขาก็เริ่มเกิดนะครับ เอากลับมา เป้าเอาตัวมั่วมาหมดแล้วมั่วหมดมั่วหมดแล้ว <laughs> นึกว่าเองไม่กลับมาดิ มาดิปลาหมึกมาดิครับไอริอืม หลบ ulti แบบหล่อเท่มาดิอืมมาดิครับวันพัชแมนไซตามะไอริมีกดเกิดนี่หว่าเมื่อกี้ไม่ใช่กดเกิดมีเกราะอืม เมื่อกี้เราพิ้วอยู่นะ เขาเรียกว่าการต่อยแบบสไลด์ไปนะครับผมสไลด์ไปมาแบบหล่อเท่
It's all about footwork.
ตอนนี้นี่เดี๋ยวผมจะออกเป็นนี่คาถาดูดเลือดนะครับเพราะว่าต้องการต้องการต่อยแล้วได้เลือดกลับมาด้วยนะครับไม่งั้นเล่นยากมากเลยตอนนี้ มาได้คาถาดูดเลือดพอดี สวยเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย buff ด้านล่างเกิด ขอ buff ขอ buff ไปเอา buff เดี๋ยวนี้เร็วๆ เราไม่ได้ buff เอลสูได้ buff เอาไปนี่ไม่มีประโยชน์เลยเพื่อนนะ อืมไอริ ตอนนี้ต้องต่อยห่างๆอย่างห่วงๆ โอ้โห พลังงาน ulti หนีไม่ได้ครับ มา เตียวเซียนเวฟใช่ไหมกดตัวแข็งก่อน ต่อยไปหนึ่งหมัดโอ้ผมตายว่ะ นี่ไงอลิสเราทีเดียวเพต้าเขาก็ตายเหมือนกัน มาผมมาดักดีกว่านะครับ เกมนี้ขอสักสามสิบคิวเพื่อน มีคนมาตีตัวนี้ไหม ไซตามะวันพันอ่ะไม่ หนึ่ง combo เต็มๆมีก่อเกิดเราต่อยโอ้โหหลบ ulti ก่อน มาดิ วันพันช์แมนนะครับมันล็อกเรา โอ้ยเกือบตาย โอ้ย โอ้โหลูเมีย ลูเมียมันจะ ulti ฆ่าเราครับ ดูดเลือดก่อน ไม่ไหวครับอย่างนี้ต้องต่อยดูดเลือดก่อนนะครับ มาลุยต่อเลยเพื่อน ขอ buff ขอ buff ถ้าได้ buff นี้ผมจะไปฆ่าคาบอเพื่อน โอ้โห ใครได้ buff ไปวะ โอ้โหเสียดายเลยผมไม่ได้ buff อุ้ย นี่ไงอลิสทีเดียวเกือบแหก โอ้โห ไม่ไหวว่ะเพื่อนโอ้ลูเมียจะฆ่าเราอีกผมต้องไปต่อยดูดเลือดว่ะ ไม่ได้ครับโคตรแรงเลยครับไออลิสเนี่ย และสิบสิบนี่ก็คือไม่มีการ nerf ด้วยนะ เก่งมาสองปีก็เก่งอยู่อย่างนั้นนะครับ ไออลิสเนี่ยไอฮายาเตะเนี่ยเก่งมาสองปีเก่งอยู่อย่างนั้นตลอดนะครับไม่มีการ buff nerf อย่าเอาไฟมาลนพ่อนะลูก พ่อยังไม่ติดไฟนะครับ มามังกรเราดันบน โอ้โหดูเพื่อนเฮ้ยไอริมาไอริ วันพันช์แมนครับผมเอ้ยติดไฟว่ะเอ้ยอย่า อย่าเอาไฟมาลวกกันดิเพื่อน ผมบอกเลยเดินมั่วๆนี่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 เห็นไหมไฟโดนไฟนี่เสียเลือดแป๊บเดียวตายนะครับ อุ้ยอลิสมันดูด ยี่สิบเจ็ดคิวอีกสามคิวเพื่อน ขอสามสิบคิว โอ้โหเกือบโดนอลิสว่ะ เมื่อกี้เองจะฆ่าเราใช่ไหมฮะอลิสอีกสองคิวสามสิบเอามาหน่อยลูก ulti มาแล้ว ulti ulti มาแล้ว ulti โอ้โหโดนเพต้าผลัก อื เมื่อกี้ผมจะ ulti พอดีเลย เมื่อกี้ผมว่าน่าจะได้ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า kill นะ ไม่ได้ สามสิบว่ะ โอ้โห จบก่อนเฉย นี่เราคว้า kill ไปรอบนึงครับ ไซตามะนะครับผม สิบสามจุดสาม คะแนนนะครับ ยี่สิบเก้า kill เอ็ม วี พี ในโหมด สิบ สิบ นะครับผม เห็นไหมมี สิบ มี ยี่สิบ คนเราก็ยังได้ เอ็ม วี พี นะครับสำหรับไซตามะนะฮะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ